สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องกลรักเกมลวง ตอนที่ 4 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนที่จะเริ่มเดี๋ยวเราขอแทรกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้วค่ะ เริ่มด้วยระดับไท่จื่อ ก็สำหรับระดับรัชทายาทนี้คุณจะได้ดูคลิปที่เผยแพร่ให้ล่วงหน้าก่อน 1-2 วันค่ะ ราคาอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือระดับจักรพรรดิค่ะ สำหรับระดับนี้นอกจากจะได้ดูคลิปที่เผยแพร่ให้ล่วงหน้า 1-2 วันเหมือนกันแล้ว ก็ยังจะมีการพูดคุยการหวีดโมเมนต์ที่เราอ่านถึงแบบเรียลไทม์เลย เพราะว่าที่จริงเวลาทำคลิปรีวิว เรามีโมเมนต์ที่ชอบแล้วไม่ได้พูดถึงเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเป็นจักรพรรดิของเรา เราก็จะได้หวีดโมเมนต์กันได้แบบจุใจไม่ต้องเลือกเป็นบางโมเมนต์เหมือนในคลิปแล้วค่ะ ที่สำคัญคือสำหรับใครที่เป็นแฟนนิยาย เราก็จะสามารถมาพูดคุยกันตรงนี้ได้สะดวกขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับในระดับจักรพรรดินี้ ราคาจะอยู่ที่ 100 บาทต่อเดือนนะคะ ก็สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับไท่จื่อหรือจักรพรรดิหลังจากสมัครสมาชิกแล้ว คุณก็จะได้รับน้องผึ้งฮันนี่ไปต่อท้ายชื่อแบบน่ารักน่ารักเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องฮันนี่กันด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ตอนที่ 4 ชา มาทำไม แกนั่นแหละลุกขึ้นมาทำไม น้ำเสียงดุๆของเพื่อนซีที่จู่ๆก็เดินเข้ามาในห้องทำงานโดยไม่บอกกล่าว ทำให้ชริลภัทรเหลือบตาขึ้นมองเล็กน้อย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป จนต้องเป็นอีกฝ่ายที่พูดขึ้นมาอีก ทำไมถึงไม่นอนพักผ่อน แล้วนี่อะไร เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานก็มานั่งทำงานแล้วเหรอ จากอยู่ไหนเนี่ย ฉันจะไปจัดการ กันทีโวยขึ้นมาเสียงดัง ก่อนจะหันรีหันขวางทำท่าจะวิ่งพรวดออกจากห้องไป เดือดร้อนให้คนที่นั่งดูงานแบบเงียบสงบมาได้ตั้งนาน ต้องถอนหายใจแล้วเรียกไว้เสียก่อน ฉันเป็นคนบอกให้จักรเอามาให้เอง เวลาแบบนี้แกควรจะพักสิ หายดีแล้ว ก็ต้องพักฟื้นก่อน ชริลภัทรไม่อยากจะต่อปากต่อคำกับอีกฝ่าย เลยได้แต่ก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารต่อ อันที่จริง ตอนนี้ร่างกายของเขาก็ยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นัก และควรจะพักผ่อนให้มากจริงๆ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ข่มตานอนไม่ได้ เพราะยังเป็นห่วงน้องชายที่ยังไม่ถูกส่งตัวมา เมื่อเช้าเขาติดต่อไปหาคริสอีกครั้ง ว่าอยากได้ตัวน้องกลับมาวันนี้ แต่อีกฝ่ายก็บอกเพียงว่าจะส่งมาวันมะรืนตามกำหนดเดิม ไม่ว่าจะพูดหรือต่อรองยังไง เจ้าหมอนั่นก็ไม่ยอม แถมยังตัดสายเขาทิ้งอีกต่างหาก อีกคนบ้านั่น แต่ถึงอย่างนั้นอีกฝ่ายก็ยังรับปากว่าถ้าเขาอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางหมอนั่นก็จะไม่ทำอะไรน้องเขาจะเลี้ยงดูปูเสือให้อย่างดีถึงแม้จะไม่ค่อยเชื่อในคำพูดของหมอนั่นนักแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจำใจเชื่อและก็เพราะอย่างนั้นแหละพอไม่อยากจะฟุ้งซ่านมากเกินไปสุดท้ายก็เลยต้องให้จักริดเอางานมาให้ทำที่บ้านเพราะเจ้าคนสนิทนี่เองก็ค้านหัวชนฝาเหมือนกันตอนเขาบอกว่าจะเข้าบริษัท ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย กลับไปได้แล้วไป ไอชา พอโดนเพื่อนขึ้นเสียงใส่คนเป็นเจ้าของบ้านก็อมยิ้มขำๆก่อนจะงึมงำตอบกลับไปเมื่อโดนเรียก อะไร ชา ว่า เมื่อวานแกไปเจอกับคริสมาใช่ไหม คำถามที่ได้รับทำให้ชริลภัทรละสายตาจากเอกสารขึ้นมองหน้าเพื่อนซีที่นั่งเท้าคางอยู่หน้าโต๊ะทำงานบรรยากาศที่เปลี่ยนมาเป็นจริงจังทำให้ดวงตาสองคู่สบกันนิ่งๆครู่หนึ่งก่อนที่คนโดนถามจะพยักหน้ารับเบาๆทีนึงแล้วก้มลงอ่านเอกสารต่อ แกควรจะระวังตัวกว่านี้ ชริลภัทรรู้ดีว่านี่คือเป้าหมายจริงๆที่กันทีมาหาในวันนี้พอเจ้าตัวก็ถือเป็นคนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องที่เกิดขึ้นและเป็นคนช่วยจัดการเรื่องที่ตั้งใจจะไปเอาตัวโซกลับมาจนกระทั่งโดนคริสสั่งให้ล้มเลิกแผนการไปนั่นแหละ เกิดคราวนี้หมอนั่นมันเอาตัวแกไปด้วยอีกคนแล้วฉันจะทำยังไง เมื่อวานตอนรู้ข่าวว่าไอ้เพื่อนตัวดีออกจากโรงพยาบาลได้ก็ไปนัดเจอกับคริสกันทีแทบจะพุ่งตัวไปคว้ากุญแจรถแล้วขับออกไปทันทีดีที่เลขารายงานต่อว่าเจ้าชากลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วเขาถึงได้คลายกังวลลงได้บ้างตัวคนน้องยังไม่ทันได้กลับมาถ้าคนพี่โดนพาตัวไปอีกคนเขาคงทำได้แค่กัดลิ้นตายซะให้รู้แล้วรู้รอดไป แม้จะไม่เคยมีคนพูดออกมาตรงๆแต่ใครเลยจะไม่รู้ถึงอำนาจในมือของผู้นำคนใหม่แห่งอัสรุตไออินชื่อเสียงของเจ้าตัวแผ่ขยายปกคลุมไปเกือบทั่วทุกวงการอิทธิพลก็มีเงินทองก็ไม่ขาดเรื่องที่ไม่มีการยืนยันแต่หลายๆคนก็รู้กันอยู่แก่ใจคือนอกจากในไทยแล้วคริสคนนั้นยังมีฐานอำนาจใหญ่อยู่ที่จีนด้วยถึงขั้นเป็นเจ้าของคาสิโนใหญ่หลายแห่งที่นั่นได้ก็คิดดูว่าเจ้าตัวต้องมีทั้งอำนาจอิทธิพลและอำนาจเงินอยู่ในมือขนาดไหนแม้แต่คนทั่วไปก็ยังรู้จักชื่อของคริสในเรื่องความร่ำรวยเพราะฉะนั้นคนในแวดวงธุรกิจก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงถ้าข้างหลังคุณไม่ยิ่งใหญ่จริงก็ไม่มีคนสติดีที่ไหนอยากตั้งตัวเป็นศัตรูกับคริสคนนั้นหรอก รู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งจะด่าเพื่อนว่าสติไม่ดีแบบอ้อมๆไปแฮะ หมอนั่นนัดไปคุยเรื่องโซ คุยอะไร เล่ามา อีก2 วันจะคืนตัวโซให้ฉัน ข้อแลกเปลี่ยนคืออะไร กันทีมั่นใจว่าคนอย่างคริสคงไม่ใจดีคืนตัวน้องชายให้เพื่อนเขาง่ายๆแน่ยังไงก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่ฝ่ายนั้นต้องได้กำไรแน่ๆพอยิ่งคิดแบบนั้นหัวคิ้วก็ยิ่งขมวดแน่นอย่างค่อนข้างเป็นห่วงว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เพื่อนของเขาขาดทุนมากๆซึ่งเพื่อนที่ขาดทุนมากๆในตอนนี้ก็กำลังเม้มริมฝีปากเข้าเล็กน้อยเมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อวาน แผลแตกที่ริมฝีปากยังคงรู้สึกเจ็บอยู่บ้าง แต่แค่นั้นไม่ได้ทำให้ชริลภัทรหงุดหงิดได้เท่ากับสีหน้าและท่าทางกวนประสาทของไอ้คนบ้านั่น ถ้าได้ตัวโซกลับมาเมื่อไหร่ เขาจะต้องต่อยไอ้บ้านั่นให้หายแค้นแน่ ต้องต่อยแน่ๆ บอกไม่ได้ ชา เราตกลงกันไว้ว่าจะเก็บเป็นความลับ ใช่ มันจะต้องเป็นความลับตลอดไป เขาไม่มีทางบอกคนอื่นแน่ว่าข้อแลกเปลี่ยนคือการโดนไอ้หมอนั่นกัดปากแตกจนเลือดอาบ เพื่อแลกกับการได้ตัวน้องชายตัวเองกลับคืนมา อย่าว่าแต่ถึงพูดไปคนอื่นก็คงไม่เชื่อเลย แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังอดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า นี่มันข้อแลกเปลี่ยนบ้าอะไร <sighs> โอเค งั้นฉันจะไม่ถามต่อ แต่หลังจากนี้ถ้าทำอะไรต้องตั้งสติและตัดสินใจให้ดีๆเข้าใจไหม อืม มุมปากทั้งสองข้างของชริลภัทรยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ เมื่อสัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงที่แฝงมาในน้ำเสียง ดวงตาคู่สวยฉายประกายอ่อนโยน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงแค่ก้มหน้าลงทำงานต่อ ปล่อยให้อีกฝ่ายยังคงนั่งพูดบ่นอะไรไปเรื่อย สองเพื่อนซีใช้เวลาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจรดบ่าย จนกระทั่งกันทีถูกเลขาส่วนตัวโทรตามให้กลับไปเคลียร์งานที่ค้างอยู่นั่นแหละ เจ้าตัวถึงได้หน้าบูดหน้าบึ้งแล้วขอตัวกลับไป ทางด้านชริลภัทรเองก็ไม่ได้รั้งตัวไว้ เพราะเขาเองก็ใกล้ได้เวลาจะต้องออกไปข้างนอกแล้วเหมือนกัน รถยนต์คันหรูถูกจัดเตรียมไว้ที่หน้าประตูอย่างรู้เวลาดี จักรกฤษเปิดประตูให้บอสของตนเข้าไปนั่งที่เบาะหลังอย่างรู้หน้าที่ ก่อนที่ตัวเองจะเปิดประตูเข้าไปนั่งประจำตำแหน่งที่นั่งข้างคนขับ แล้วเพียงไม่นาน รถยนต์สีดำสนิทก็เคลื่อนตัวออกจากประตูบ้านตระกูลปวรพินดา นี่ครับบอส เอกสารปึกใหญ่ถูกวางลงบนโต๊ะทำงานของประธานบริษัท ที่ตอนนี้กำลังนั่งดูอะไรสักอย่างในหน้าจอโทรศัพท์ ดวงตาคู่คมแลดูสงบนิ่งจนเดาไม่ออกว่ากำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ใด ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ก่อนจะยกมือขึ้นถอดแว่นกรอบเหลี่ยมบนใบหน้าออก แล้ววางมันลงบนโต๊ะอย่างไม่ค่อยใส่ใจนัก ทั้งหมดแล้วใช่ไหม ครับ บทสนทนาสั้นๆจบลงที่ตรงนั้น เวลาผ่านไปพักใหญ่ที่ภายในห้องไม่มีเสียงพูดคุยใดๆ เลอศิลป์เพียงแค่ยืนอย่างสงบนิ่ง รอรับคำสั่งต่อไปอยู่ที่หน้าโต๊ะ ขณะที่คริสเองก็กำลังกวาดสายตาไปตามตัวอักษรบนเอกสารในมือ ข้อมูลต่างๆถูกจัดเรียงอยู่ในหัวอย่างเป็นระเบียบ เพื่อเชื่อมโยงกับเรื่องราวทั้งหมดที่รับรู้มาก่อนหน้านี้ ก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง เมื่อเหลือบเห็นสิ่งที่ตัวเองต้องการ มุมปากหยัดขึ้นเป็นรอยยิ้มพอใจ แล้วค่อยวางเอกสารชุดนั้นลงบนโต๊ะเหมือนเดิม จะให้ผมเอาไปเก็บไว้ที่ห้องทำงานที่บ้านไหมครับ อืม คริสตอบกลับไปสั้นๆ ก่อนจะเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ เมื่อเห็นว่าใกล้จะได้เวลาแล้ว ร่องรอยการเหยียดยิ้มบนใบหน้าก็แปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มบางๆ เหมือนคนกำลังนึกสนุก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงคุยงานกับมือซ้ายคนสนิทได้ตามปกติ ทางมิสเตอร์หวังว่ายังไง เมื่อเช้าเลขาของมิสเตอร์หวังเพิ่งโทรมาแจ้งว่าสนใจข้อเสนอของบอสครับ แต่ตอนนี้มีเรื่องที่ต้องจัดการนิดหน่อย หลังกลับถึงปักกิ่งแล้วจะโทรมาแจ้งวันเวลาอีกที ถ้ามิสเตอร์หวังกำหนดวันเวลามาแล้วเราก็กำหนดสถานที่ไป ครับบอส ยังไม่ทันรอให้มือซ้ายคนสนิทตอบรับกลับมาคริสก็เหลือบมองนาฬิกาข้อมืออีกครั้งก่อนจะเงยหน้าขึ้นสั่งอีกประโยคหนึ่งให้เลอสินพยักหน้ารับแล้วเดินออกจากห้องไปทันที ไปบอกทันให้เตรียมตัวอีก10 นาทีลงไปเจอกันที่รถ ครับ กลับบ้านเลยไม่แวะไหนแล้ว ครับบอส ทันทีที่สิ้นคำสั่งรถยนต์คันหรูก็เคลื่อนตัวออกไปทันทีร่างสูงโปร่งที่นั่งอยู่ตรงเบาะหลังผ่อนลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ดวงตาคู่สวยปิดลงด้วยความเหนื่อยอ่อนจนทั้งคนสนิทและคนขับรถที่เห็นแบบนั้นพากันปิดปากสนิทไม่พูดอะไรเพื่อให้เจ้านายของตัวเองได้พักผ่อนระยะทางกว่าจะถึงบ้านไม่ได้ไกลนักแต่เพราะเป็นช่วงเวลาใกล้จะเลิกงานพอดีจึงมีบางจุดที่ต้องเจอรถติดอย่างช่วยไม่ได้ใช้เวลา40กว่านาทีค่อยมาถึงตรงจุดกลับรถสุดท้ายชริลภัทรลืมตาขึ้นมองวิวข้างทางเล็กน้อยหากแต่ยังไม่ทันจะหลับตาลงอีกครั้งตัวก็โยนไปข้างหน้าพอรถดันเบรกอย่างกระทันหัน อ๊อ เสียงร้องดังขึ้นเบาๆเมื่อรู้สึกเจ็บแปลบตรงข้อมือที่เมื่อกี้เผลอยกขึ้นมายันเบาะหน้าไว้หัวคิ้วเหนือดวงตาคู่สวยขมวดหมุ่นก่อนจะชักมือกลับมาสะบัดเบาๆไป 2-3 ที บอสเป็นอะไรไหมครับ เกิดอะไรขึ้นชริลภัทรไม่ตอบแต่ย้อนถามกลับไปแทนขณะที่ดวงตาก็กวาดมองสถานการณ์ภายนอกไปด้วยที่ด้านหน้าตอนนี้มีรถคันหนึ่งโผล่ออกมาจากซอยข้างๆจนเกือบจะตัดหน้ารถของเขาเข้าชริลภัทรกำลังจะหันไปบอกให้จักรกฤษลงไปดูแต่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นกดหัวคิ้วแน่นเมื่อเห็นว่าคนในรถคันนั้นกำลังเปิดประตูออกมา ทันทีที่เห็นว่าเป็นใครใบหน้าของชริลภัทรก็งองง้ำลงอย่างไม่คิดจะเก็บอาการเพราะเขาจำได้ว่าอีกฝ่ายคือคนสนิทของไอ้คนบ้านั่นที่เพิ่งจะเจอกันไปเมื่อวาน ออกรถ คำสั่งที่มาอย่างกระทันหันของเจ้านายทำให้คนขับรถเผลอสะดุ้งตัวเบาๆอย่างตกใจแต่เขายังไม่ทันได้ตั้งสติทำตามที่โดนสั่งเสียงเคาะกระจกฝั่งข้างคนขับก็เรียกความสนใจทั้งหมดไปซะก่อน บอส คนขับรถหันไปขอความเห็นเจ้านายของตนที่ตอนนี้ยกมือขึ้นมากอดอกกระแทกตัวกับเบาะหลังแสดงท่าทางหงุดหงิดออกมาโดยไม่ตอบอะไรจนคนขับรถต้องหันไปมองคนสนิทอย่างจักรกฤษที่นั่งอยู่ตรงเบาะข้างคนขับแทนทางจักรกฤษที่ได้รับสายตาขอความเห็นก็เหลือบมองเจ้านายที่เบาะหลังเล็กน้อยขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักพเยิดหน้าให้คนขับรถเปิดกระจกเพื่อที่เขาจะเป็นคนเจรจากับทางนั้นเอง สวัสดีครับ ครับ ผมจะเข้าเรื่องเลยแล้วกันบอสของผมอยากคุยกับคุณชริลภัทรครับ แม้จะได้รับรอยยิ้มเป็นมิตรมาพร้อมกับประโยคนั้นแต่เนื้อหาที่ได้ยินก็ยังทำให้จักรกฤษเผลอขมวดคิ้วอยู่ดีมาถึงตรงนี้เขาก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าการที่จู่ๆอีกฝ่ายก็ทำท่าจะพุ่งรถออกมาจนเกือบตัดหน้ากันแท้จริงแล้วมันเป็นการจงใจ ซึ่งสิ่งที่จักรกฤษคิดชริลภัทรเองก็คิดเหมือนกันเจ้าตัวเลยยิ่งขมวดคิ้วแน่นขึ้นก่อนจะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงแฝงความหงุดหงิดอย่างไม่ปิดบัง เมื่อวานก็คุยกันรู้เรื่องแล้วไง วันนี้บอสอยากคุยกับคุณอีกครับ เป็นเพราะจุดกลับรถตรงนี้ไม่ค่อยมีรถผ่านสักเท่าไหร่ พวกเขาจึงยังไม่ได้ขยับรถไปไหนเลย ระหว่างที่กำลังรอให้คนในรถตัดสินใจ บูรพาก็ยังคงส่งรอยยิ้มบางๆให้กับทุกคน วันนี้ไม่ว่าง บอสอยากคุยกับคุณครับ ประโยคที่ย้ำมาทำให้ดวงตาคู่สวยตวัดมองคนพูดเล็กน้อย เห็นอีกฝ่ายยังคงมีรอยยิ้มประดับใบหน้าแล้วก็พานให้ยิ่งหงุดหงิด เพราะมันดันไปซ้อนทับเข้ากับภาพรอยยิ้มกวนประสาทของไอ้คนบ้านั่นไม่มีผิด กวนประสาทเหมือนกันทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องเลย เอาไว้คุยพรุ่งนี้ตอนคืนตัวน้องชายฉัน บอสต้องการคุยกับคุณวันนี้ครับ พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ชริลภัทรยังพูดไม่ทันจบประโยคดี เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นก็ทำให้ต้องหมุนหัวคิ้วเข้า แล้วพอเห็นว่าเป็นชื่อใครก็ยิ่งหงุดหงิดจนต้องส่งเสียงคำรามในลำคอเบาๆ พอกดรับสายเสร็จก็กรอกเสียงลงไปอย่างไม่พอใจทันที อย่าวุ่นวายนักได้ไหม อะไรที่เรียกว่าวุ่นวาย ก็ที่นายทำอยู่นี่แหละเรียกว่าวุ่นวาย การที่ฉันใจดีจะให้เธอได้โทรหาน้องชาย นี่เรียกว่าวุ่นวายเหรอ อะไรนะ จากที่ตอนแรกกำลังจะด่าอะไรอีกสัก 2-3 คำ ชริลภัทรก็เปลี่ยนเป็นรีบเลี่ยงตัวขึ้นมานั่งหลังตรง ดวงตาเป็นประกายวาววับ ก่อนจะย้อนถามกลับไปอีกครั้ง นายจะให้ฉันโทรหาโซเหรอ อืม งั้น มาที่รถฉันสิ สิ้นประโยคนั้น บอสคนเก่งแห่งปวรพินดาก็ชะงักไป หัวคิ้วทั้งสองข้างขมวดแน่น แม้จะดีใจมากที่จะได้คุยกับน้องชาย แต่ลางสังหรณ์ก็ยังร้องเตือนจนรู้สึกไม่ไว้ใจอยู่ดี จากประสบการณ์การเจอกันแต่ละครั้งที่เรียกได้ว่าแย่เสียยิ่งกว่าแย่ ก็ทำให้อดระแวงไม่ได้ เพราะกลัวว่าจะโดนแกล้งอะไรอีก เงียบไปทำไม นายคิดจะทำอะไร ก็แค่อยากกินข้าวกับเธอสักมื้อ เลยเอาน้องชายเธอมาอ้าง นาย แต่รับรองว่าหลังจากกินข้าวเสร็จจะให้เธอได้โทรหาน้องชายแน่นอน น้ำเสียงที่ยิ่งคุยกันก็ยิ่งอ่อนลงเหมือนจะหลอกเด็ก ทำให้ชนินพัฒน์ยิ่งขมวดคิ้วแน่นขึ้นเรื่อยๆ ในหัวหบคิดไปสารพัดสารพัน ผิดกับทางฝั่งคริษที่ยิ่งนานเข้าก็ยิ่งยิ้มกว้างขึ้น บนใบหน้าหล่อเหลาไม่หลงเหลือความเย็นชา ชวนให้คนเห็นหวาดผวาเหมือนเวลาปกติ หากแต่เต็มไปด้วยประกายความเจ้าเล่ห์และความถูกใจอย่างคนที่กำลังได้เล่นสนุกขาข้างหนึ่งยกขึ้นมาไขว่ห้างด้วยท่วงท่าสบายๆ ก่อนจะถามย้ำไปอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าทางปลายสายใช้เวลาขบคิดนานเกินไป ว่าไง นายพูดมาตรงๆว่าต้องการอะไร บอกไปแล้วไงว่าอยากกินข้าวกับเธอ ที่รัก ฉันจะวิดีโอคอลให้เธอด้วย แบบนี้สนใจไหม พูดจริง จริง ก็ได้ แม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายอาจจะวางแผนอะไรไว้ แต่ข้อเสนอนี้มันก็ชวนให้ต้องตอบตกลงจริงๆ ไม่ใช่แค่โทรปกติแต่เป็นวิดีโอคอลเลยนะ เขาอยากคุยกับโซมาก อยากเห็นหน้าน้องมากๆ ต่อให้มันจะมีกับดักอยู่จริงๆ แต่เดี๋ยวค่อยไปคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาก็แล้วกัน ขอแค่ได้คุยกับโซจริงๆ ก็ถือว่าคุ้มแล้ว งั้นก็มาที่รถฉัน ไม่จำเป็น นายนำไปก่อนได้เลยเดี๋ยวฉันตามไป ฉันจะให้เธอมาคนเดียวสองคนในรถเธอไม่ต้อง ทำไม ประโยคที่ได้ยินทำให้หัวคิ้วของชริลภัทรกลับมาขมวดแน่นอีกครั้ง ยิ่งได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่แน่ๆ แต่เขายังไม่ทันได้พูดอะไร เสียงจากในสายก็ดังขึ้นมาอีกประโยค ถ้าเธอกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น งั้นฉันเอาตัวน้องชายฉันไปแลกก่อนก็ได้ หมายความว่ายังไง ฉันต้องการให้เธอมากับฉันแค่คนเดียว ส่วนคนของเธอก็กลับบ้านกันไปตามปกติ ทำไม ยังไงก็ฝากเอาน้องชายฉันไปเลี้ยงที่บ้านเธอก่อนแล้วกัน ไว้เรากินข้าวกันเสร็จฉันค่อยไปรับตัวคืน พูดจบเจ้าตัวก็ตัดสายไปทันทีโดยไม่รอให้ชริลภัทรได้ตอบอะไร ทำเอาคนโดนตัดสายได้แต่ถลึงตาใส่โทรศัพท์ในมืออย่างโกรธๆ ลมหายใจเฮือกใหญ่ถูกผ่อนออกมาด้วยความไม่พอใจ เพราะถูกมัดมือชกจนปฏิเสธไม่ได้อีกแล้ว ยิ่งพอเหลือบตาขึ้นมอง ก็เห็นร่างสูงใหญ่ของใครบางคนเปิดประตูลงมาจากรถคันนั้น ก็ยิ่งพาลหงุดหงิดไปกันใหญ่หัวคิ้วทั้งสองข้างขมวดแน่นจนแทบเป็นปม แต่สุดท้ายก็ได้แต่หันไปพูดกับจักริดที่เจ้าตัวเองก็มองสังเกตท่าทางของเขามาตั้งแต่รับโทรศัพท์ เมื่อเห็นว่าธนากรกำลังเดินมาจนจะถึงรถอยู่แล้ว เดี๋ยวพวกนายเอาตัวหมอนั่นกลับไปไว้ที่บ้านก่อน ฉันมีเรื่องต้องไปคุยกับคริส บอสจะไปคนเดียวเหรอครับ อืม ไม่รอให้คนสนิทได้ค้านอะไร ชริลภัทรก็ทำท่าจะหันไปเปิดประตู แต่มือเขายังไม่ทันได้แตะโดน ประตูรถก็ถูกเปิดออกโดยบูรพาที่ส่งยิ้มมาให้อย่างเป็นมิตร เชิญครับ ชริลภัทรเพียงแค่เหลือบตามองเล็กน้อย ก่อนจะยอมลงจากรถไปโดยไม่พูดอะไร เพียงแค่เดินเงียบๆไปขึ้นรถของคริสเท่านั้น รถสองคันขับตามกันไปเพียงไม่กี่นาที ก่อนที่คันด้านหลังจะเลี้ยวเข้าอีกซอยใกล้ๆตรงนั้น เพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านใหญ่ของตระกูลปวรพินดา ผิดกับอีกคันที่ยังคงมุ่งตรงไปด้านหน้าตามคำสั่งของเจ้านายใหญ่ภายในรถ ที่ตอนนี้กำลังอมยิ้มมองคนสวยข้างๆอย่างอารมณ์ดี เธออยากกินอะไร คนโดนถามไม่ตอบอะไรกลับไป ไม่แม้แต่จะหันไปมองด้วยซ้ำ ได้แต่นั่งกอดอกมองออกไปด้านนอกรถ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่อยากจะคุยด้วยคริสที่เห็นแบบนั้นไม่ได้ว่าอะไร เพียงแค่โคงหัวเบาๆและหันมองออกไปนอกรถ โดยไม่ได้ชวนคุยอะไรต่อ หากแต่ตลอดระยะเวลาหลังจากนั้น มุมปากทั้งสองข้างที่ยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม กลับไม่ตกลงเลยแม้แต่น้อย คืนพรุ่งนี้ ทำไมเป็นคืน ทำไมไม่เป็นเช้า ทันทีที่มาถึงชริลภัทรก็รีบถามเข้าเรื่อง หากแต่คำตอบของอีกฝ่ายที่บอกว่าจะเอาตัวโซของเขามาส่งตอนกลางคืน กลับทำให้อารมณ์ดีๆที่จะได้โทรคุยกับน้องชาย ชักจะเริ่มกุ่นๆขึ้นมาอีกครั้ง เธออยากให้ฉันพาน้องชายเธอมาส่งตอนเช้าเหรอ คริสไม่สนใจท่าทางโมโหของอีกฝ่าย ยังคงถามกลับไปด้วยรอยยิ้มน้อยๆเหมือนเคย น้ำเสียงที่ใช้ก็เหมือนกับน้ำเสียงของผู้ใหญ่ที่เอาไว้หลอกเด็ก ขณะค่อยๆจิ้มกีวีที่ถูกบรรจงฝานเป็นชิ้นอย่างดีเข้าปาก ใช่ งั้นลองยื่นข้อเสนอมา ถ้าน่าสนใจฉันอาจจะรับปาก ได้ยินแบบนั้นชริลภัทรก็ยิ่งทำหน้ามุ่ย ขณะที่คริสยังคงกินผลไม้อย่างสบายใจ มือนึงจิ้มเข้าปาก ส่วนอีกมือก็หยิบโทรศัพท์ออกมาหมุนเล่น นายอยากได้อะไรก็พูดมาตรงๆเลย ถ้าฉันบอกไปเธอจะให้เหรอ ห้ามเป็นอะไรที่มันแปลกๆ อยากนอนกับเธอนี่ถือว่าแปลกไหม แปลก ชลินภัทรตอบกลับไปโดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาคิดสักนิด ส่วนคนโดนปฏิเสธเองก็ทำเพียงยักไหล่เบาๆและพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเหมือนคนน้อยใจ หากแต่แววพาวระดิกในดวงตาก็หลอกชลินภัทรไม่ได้ว่าเจ้าตัวกำลังสนุกกับการกวนประสาทเขาอยู่ชัดๆ อีบ้านี่ พอฉันบอกไปเธอก็ไม่ให้ นายก็หัดยื่นข้อเสนอที่มันปกติเหมือนคนอื่นเขาบ้างสิ แล้วข้อเสนอของฉันผิดปกติตรงไหน ชลินภัทรไม่คิดจะตอบอะไรอีก เห็นแบบนั้นคริสเลยหลุดขำออกมาเบาๆ ก่อนจะจิ้มสตรอเบอรี่ลูกนึงไปจ่อปากอีกฝ่าย ทีแรกคนโดนป้อนไม่ยอมกิน แต่พอเห็นคริสยกโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์ให้ดู เขาก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างหงุดหงิด แล้วยอมอ้าปากงับสตรอเบอรี่ลูกนั้นเข้าไปคริสพยักหน้าอย่างพอใจ ก่อนจะหันไปหยิบเครื่องดื่มขึ้นมาจิบด้วยท่าทางสบายอารมณ์ จนชลินภัทรที่เห็นแบบนั้นได้แต่เบะปากอย่างหมั่นไส้ ก่อนจะถามขึ้นด้วยน้ำเสียงติดจะเหวี่ยงเล็กน้อย ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติเวลาที่เขาต้องคุยกับอีกฝ่ายไปแล้ว สรุปว่านายจะเอายังไง พอฉันเสนอไปเธอก็ไม่ยอม นี่ ฉันให้เธอเป็นฝ่ายเสนอพอเห็นว่าคนสวยของตัวเองเริ่มทำหน้าทะมึงทึงยิ่งขึ้นทุกที คริสเลยกลับมาใช้น้ำเสียงหลอกเด็กถามด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม ก่อนจะต้องหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ กับคำตอบของยายแมวขี้โมโห ที่ไม่ทันไรก็ทำท่าจะกางเล็บข่วนกันอีกแล้ว งั้นถ้านายเอาตัวโซมาคืนตอนเช้า ฉันจะต่อยนายทีนึงโอเคไหม ที่รัก ข้อเสนอนั้นฉันจะได้ประโยชน์ที่ตรงไหน ชลินภัทรส่งเสียงฮือออกมา แล้วย้อนถามกลับไปอย่างชักรำคาญเต็มทีงั้นก็บอกมาว่าจะเอายังไง เธอเสนอมาสิ คิดไม่ออก ก็อย่างเช่น แลกกับการไปกินข้าวกับฉันมื้อนึง จูบฉันครั้งนึง หรือนอนกับฉันคืนนึง ตัวอย่างสุดท้ายที่ยกมาทำให้คนฟังถลึงตาใส่ทันที จนคริสที่เห็นแบบนั้นหลุดขำในลำคอเบาๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ทำเพียงนั่งกินผลไม้ไป ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก ทางด้านชลินภัทรพอเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้แกล้งอะไรตัวเองต่อ ก็เลิกให้ความสนใจชั่วคราว แล้วมานั่งทบทวนกับตัวเองถึงข้อเสนอที่พอจะรับได้ที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเลือก งั้นฉันจะไปกินข้าวกับนายมื้อหนึ่ง น้อยไปหากแต่ถ้อยคำที่สวนกลับมาทำให้หัวคิ้วทั้งสองข้างขมวดหมุ่น ดวงตาคู่สวยถลึงมองคนกวนประสาทที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างเอาเรื่อง แต่เมื่อกี้นายเป็นคนพูดเอง ฉันแค่ยกตัวอย่าง เห็นอีกฝ่ายตอบกลับมาด้วยท่าทางไม่สะทกสะท้านแล้ว ชลินภัทรก็ยิ่งหงุดหงิดจนหน้างำหน้างอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังยื่นข้อเสนอไปอีก เพราะอยากได้ตัวน้องชายกลับมาเร็วๆ งั้นฉันไปกินข้าวกับนายสองมื้อก็ได้ คริสเพียงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยกับข้อเสนอนั้นขณะที่ชริลภัทรเผลอถอนหายใจแรงๆเฮือกหนึ่งมือทั้งสองข้างกำแน่นก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด กินข้าวสามมื้อไม่มากไปกว่านี้แล้ว คนถูกยื่นข้อเสนอไม่ได้ตอบอะไรกลับไปคริสเพียงแค่ยกมุมปากขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆมือข้างที่ถือโทรศัพท์เล่นมาตั้งแต่ต้นในที่สุดก็กดโทรออกหามือซ้ายคนสนิทที่ตอนนี้ไปรอจัดการความเรียบร้อยอยู่ที่บ้านแล้ว ครับบอส ภาพใบหน้าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอทำให้ชริลภัทรรีบขยับตัวเข้าไปนั่งใกล้ๆเจ้าของโทรศัพท์ทันทีคริสเหลือบมองคนสวยข้างๆเล็กน้อยโดยไม่พูดอะไรมุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่แทบมองไม่เห็นก่อนจะเอนหลังพิงพนักโซฟาและยกมือขึ้นพาดอยู่ด้านหลังอย่างเป็นธรรมชาติจนคนที่คล้ายจะตกอยู่ในอ้อมกอดไกลๆไม่ทันรู้สึกตัว ไปที่ห้องของสรัญชนาพี่ชายเขาอยากจะคุยกับน้องชายหน่อย ครับแค่ได้ยินเสียงที่ตอบกลับมาหัวใจของชริลภัทรก็ยิ่งเต้นกระหน่ำรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นหน้าน้องชายจนมือไม้เย็นไปหมดได้แต่ขยับเข้าไปใกล้คนข้างๆยิ่งขึ้นเพราะอยากเห็นภาพในจอให้ชัดๆจนเกือบจะเกยศอกลงบนตักของอีกฝ่ายอยู่แล้วเวลาแต่ละวินาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้าชริลภัทรอดรู้สึกไม่ได้ว่าคนสนิทของอีกฝ่ายจงใจเดินช้าๆหรือเปล่าทำไมถึงยังไปไม่ถึงห้องของน้องชายเขาสักทีทั้งที่ความจริงแล้วเลอศิลป์เองก็เดินด้วยจังหวะปกติเพราะเจ้าตัวไม่ได้มีนิสัยขี้แกล้งเหมือนบอสของตัวเองเลยสักนิดเพียงไม่นานก็มาถึงห้องห้องหนึ่งทันทีที่เลอศิลป์หันหน้ากล้องออกจากตัวเองภาพที่ปรากฏก็คือภายในห้องที่เรียกไม่ได้ว่าโล่งแต่ก็ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อยู่มากนักตรงกลางห้องมีเตียงหลังหนึ่งและใครบางคนที่กำลังนอนหลับอยู่บนนั้นทันทีที่เห็นใบหน้าของน้องชายที่กำลังนอนหลับอยู่ดวงตาของชริลภัทรก็ร้อนเผาขึ้นมาทันทีหยาดน้ำใสๆเอ่อคอจวนเจียนจะไหลออกมาอยู่รอมร่อแต่เจ้าตัวก็พยายามกั้นมันไว้อย่างสุดความสามารถแล้วหันไปถามคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยเสียงที่แหบพร่าลงเล็กน้อย โซเป็นอะไรทำไมนอนไวขนาดนี้ เขายังเด็กอยู่จะนอนไวก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ คำตอบที่ได้รับทำให้ชริลภัทรถลึงตาใส่ทันทีสำหรับเด็กสมัยนี้ยิ่งเป็นช่วงวัยรุ่นเหมือนน้องชายเขาแล้วด้วยใครจะไปนอนหลับตั้งแต่2 ทุ่มแบบนี้บ้างถ้าไม่ใช่เพราะเหนื่อยหรือเพลียจริงๆนี่อย่าบอกนะว่า ไหนวันนั้นนายสัญญาแล้วไงว่าจะดูแลโซดีๆนี่นายยัง จะให้ปลุกไหม ชริลภัทรยังพูดไม่ทันจบอีกฝ่ายก็ถามขัดขึ้นมาถึงแม้จะอยากบ่นแค่ไหนแต่เขาก็อยากคุยกับน้องมากกว่าสุดท้ายเลยได้แต่พยักหน้ารับ ปลุกเขาหน่อย คำสั่งที่ได้รับทำให้เลอศิลป์ตอบรับกลับไปก่อนจะเดินเข้าไปปลุกคนบนเตียงให้ตื่นจากการหลับไหลตอนแรกชริลภัทรกลัวอยู่เหมือนกันว่าอีกฝ่ายจะรุนแรงกับน้องชายตัวเองแต่พอเห็นท่าทางและน้ำเสียงในการปลุกที่เรียกได้ว่าค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ค่อยโล่งใจขึ้นบ้าง คุณโซตื่นได้แล้วครับ คนที่กำลังหลับอยู่ขยับตัวเล็กน้อยแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงซุกตัวอยู่ในผ้าห่มเหมือนเดิมทำให้ชริลภัทรที่เห็นแบบนั้นหลุดยิ้มออกมาบางๆกับนิสัยปลุกยากของน้องชายใช้เวลาไปเกือบนาทีเหมือนกันกว่าเลอศิลป์จะทำให้สรัญชนาลืมตาขึ้นได้หากแต่ท่าทางง่วงงุนนั้นก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าเจ้าตัวคงไม่พร้อมจะคุยอะไรสักเท่าไหร่เลอศิลป์จึงต้องพูดย้ำเข้าไปอีก คุณโซตื่นเถอะครับพี่ชายคุณรออยู่นะ พอได้ยินแบบนั้นจากที่กำลังสลึมสลือเจ้าตัวก็ลุกพรวดขึ้นจากเตียงทันทีเพียงแค่เห็นใบหน้าที่คิดถึงอยู่ในหน้าจอสองตาของเด็กหนุ่มก็ร้อนเผาก่อนที่หยาดน้ำใสๆจะไหลรินออกมาได้แต่ร้องเรียกชื่อพี่ชายด้วยเสียงสั่นเครือ พี่ชา โซ เห็นน้องชายร้องไห้ชริลภัทรก็แทบจะร้องตามแต่ก็ยังต้องพยายามเข้มแข็งไว้เพราะกลัวว่าถ้าตัวเองทำอ่อนแอให้เห็นจะทำให้น้องยิ่งเป็นกังวลและหวาดกลัวมากกว่าเดิม พี่ชาพี่ ถ้อยคำที่เหลือถูกกลืนกลับไปทันทีเมื่อสรัญชนามองเห็นคนที่นั่งอยู่ข้างพี่ชายตัวเองหัวคิ้วทั้งสองข้างขมวดแน่นอ้าปากทำท่าอยากจะพูดอะไรสักอย่างหากแต่ยังไม่มีอะไรออกจากปากสักคำน้ำเสียงทุ้มต่ำก็ดันลอดเข้ามาในสาย พอแล้ว เดี๋ยวสิชริลภัทรแทบจะตะครุบมือที่ถือโทรศัพท์ของคริสไว้ด้วยซ้ำแต่อีกฝ่ายกลับดึงมือหลบได้ไวกว่าแถมยังกดตัดสายไปทันทีเลยด้วย นาย ลดเสียงลงหน่อยเวลาอยู่ใกล้หูฉันแบบนี้เธอควรคลางมากกว่าตะโกนนะ อยู่ๆนายตัดสายทำไมฉันยังคุยกับโซไม่จบเลยคริสไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่ขยับหลบมือของคนข้างตัวที่พยายามจะดึงโทรศัพท์ไปให้ได้มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆเมื่อเห็นว่าคนสวยเป็นฝ่ายโถมตัวเข้ามาหาแม้ว่าเจตนาของเจ้าตัวจะเป็นเพราะต้องการแย่งโทรศัพท์ก็ตามทีผู้นำคนปัจจุบันแห่งอัสรุตไออินไม่ได้เบี่ยงตัวหนีแม้แต่น้อยเขาทำเพียงใช้มือหนึ่งโอบเอวเจ้าแมวน้อยของตัวเองไว้ขณะที่อีกข้างก็ชูโทรศัพท์ขึ้นหลบหลีกไปมายิ่งเห็นว่าคนในอ้อมแขนแยกเขี้ยวขู่ทั้งยังพยายามจะดึงมือเขาลงมาก็ทั้งยิ่งสนุกทั้งเอ็นดูกับท่าทางน่ารักน่ารักที่ได้เห็นสงครามการแย่งชิงย่อมๆเกิดขึ้นบนโซฟาไปอีกพักใหญ่ก่อนที่มันจะถูกยุติลงเมื่อมีเสียงแจ้งเตือนข้อความเข้าจากโทรศัพท์ของคริสชริลภัทรถลึงตาใส่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้หากแต่คริสไม่ได้สะทกสะท้านเลยสักนิดเจ้าตัวเพียงแค่ยักไหล่เบาๆกลับไปแล้วเหลือบลงมองโทรศัพท์ในมือของตัวเองดวงตาคู่คมไล่ไปตามตัวอักษรของข้อความที่ถูกส่งมาบนใบหน้าไม่ปรากฏร่องรอยอารมณ์ใดหากแต่มุมปากที่ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มกลับเปลี่ยนองศาเล็กน้อยแบบที่ต่อให้สังเกตก็ยังแทบจะมองไม่เห็นประกายเย็นเยียบที่ซ่อนอยู่ทางด้านชริลภัทรแม้จะยังฮึดฮัดเพราะอยากคุยกับน้องชายต่อแต่เขาก็รู้มารยาทพอจึงไม่ได้ตะครุบแย่งโทรศัพท์ด้วยอีกเพียงแค่มานั่งกอดอกหน้าง้ำหน้างออย่างไม่พอใจก่อนจะต้องเลิกคิ้วขึ้นนิดๆเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ของตัวเองดังขึ้น คริสเหลือบมองเล็กน้อยโดยไม่พูดอะไร ทำเพียงเก็บโทรศัพท์มือถือของตัวเองเข้ากระเป๋า พร้อมกับสังเกตปฏิกิริยาบนใบหน้าของคนข้างๆ ที่เริ่มกดหัวคิ้วแน่นขึ้น เมื่อได้ยินถ้อยคำของคนในสาย มีอะไร บอส ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะคะ นิยายเรื่องนี้เราเป็นคนแต่งเอง ต้นฉบับมาจากเราเองค่ะ ตอนนี้กำลังทยอยลงในreadawriteอยู่ ถ้าสนใจก็ตามไปอ่านกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ